จะไปเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ สิบสาม ปีเต็มไฟใต้คุณผู้ชมคะ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ครบรอบ สิบสาม ปีเต็มกับเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายทหารในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งผ่านมาจนถึงขณะนี้ดูเหมือนว่าภาพรวมยังคงร้อนระอุค่ะ วันนี้เกิดเหตุคนร้ายยิงอดีตครูใหญ่เสียชีวิตกลางตลาดในอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ท่ามกลางที่พื้นที่จังหวัดยะลาเองยังคงประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมหนักค่ะ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะ เหตุการณ์ยิงอดีตครูใหญ่เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำล็อกที่ สี่สิบแปด ภายในตลาดอบจถนนสาย สิบห้า ตำบลสะเตงอำเภอเมืองยะลาค่ะ คือคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายสาเหาะมูเลงอายุ ห้าสิบเก้า ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่านายสาเหาะเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะบิงตีงีอำเภอมายอปัตตานีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สนามกีฬาอบจปัตตานี นายสาเหาะไปเช่าล็อกขายของชำในตลาด ขณะที่กำลังเปิดร้านขายของอยู่ คนร้ายไม่ทราบจำนวนก็ทำทีเข้ามาซื้อสินค้า ก่อนจะชักปืนพกไม่ทราบขนาดยิงใส่จนเสียชีวิต หลังก่อเหตุคนร้ายก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลนะคะ เบื้องต้นตำรวจยังไม่สรุปว่าสาเหตุสังหารอดีตครูใหญ่รายนี้ เป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบ หรือว่าเป็นเหตุจากความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
ค่ะประเด็นนี้นะคะคุณสุภวรรณคุณผู้ชมคะทีมล่าความจริงของเราค่ะได้สอบถามไปยังนายบุญสมทองศรีพรายประธานสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยอาจารย์บุญสมก็บอกค่ะว่ารู้จักกันกับนายสาหอบเป็นอย่างดีเลยทีเดียวโดยนายสาหอบนายสาหอบคนนี้นะคะเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะบิงติงีซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะแต่ต่อมานะคะได้โอนย้ายไปช่วยราชการที่อบจ.โดยหลักแล้วก็ต้องถือว่านายสาหอคนนี้เป็นบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ทั้งนี้นะคะเหตุยิงอดีตครูใหญ่ก็เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบ สิบสาม ปีเหตุการณ์ปล้นปืนอาวุธครั้งใหญ่จากค่ายทหารที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งทศวรรษค่ะ โดยเหตุสังหารนายซาเหาะครั้งนี้นะคะก็ทำให้จำนวนบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตท่ามกลางเหตุการณ์ความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้พุ่งสูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รายบาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนค่ะ